สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาคุณแม่ขาชาแนลครัวคุณแม่ขานะคะ กลับมาทักทายกันอีกแล้ว หลังจากมื้อเช้านี้พากินเมนูอิหยังกับบ่ฮู้เฮ็ดไปทั่วเมนูอิตาเลียนเพิ่นว่าอันเส้นพาสต้ากับน้ำยาปูฟ้าวแห้งจ้าพอดีว่าสามีกลับมาแล้วมีเวลาแค่มื้อเดียวพาออกไปซื้อของมนุษย์ก็เลยฟ้าวมีหยังก็กินกินไปดีก็กินขนมปังเบื่อขนมปังก็เลยได้เมนูคือที่เห็นอันเส้นพาสต้ากับน้ำยาปูถามว่าแซ่บบ่กะพอกินได้จ้ะบัดนี้อยากกินเมนูอีหยังนี่จ้ายำปลากระป๋องนะคะก็เป็นปลาอัน mackerel นะคะในซอสมะเขือเทศเนาะก็เป็นปลากระป๋องที่หาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปของนอร์เวย์นะคะราคากระป๋องหนึ่งกะนี่สิบห้าโครนนะคะสิบห้าโครนกับสี่สิบแปดบาทสองกระป๋องนี่ก็อยู่ที่เก้าสิบหกบาทนะคะเมนูกะสิเอามายำเนาะอยากกินยำปลากระป๋องจากเครื่องยำของเฮาก็มีนี่ผักหอมอีโป้หอมหอมม่วงเนาะแล้วก็มีกะหล่ำซอยนิดนึงมีอันตะไคร้ซอยนะคะต้นหอมซอยแล้วก็มีกระเทียมซอยแบบนี้มีหมักนาวเนาะจ้ะขาดบ่ได้เลยก็คือนี่นี่นี่พริกนะคะพริกซอยแบบนี้เนาะใส่ลงไป บอกไปน้ำน้ำลายแตกไปน้ำว่าซั่นพริกซอยใส่ลงไปมีอย่างอีกอ๋อลืมบอกอีกอย่างหนึ่งมีใบมะกรูดซอยน้ำแล้วก็เพิ่มความเผ็ดเอาไว้ใส่ละมักพริกป่นไว้ <laughs> พริกป่นนะคะเพิ่มความเผ็ดแซ่บนอกจากใส่พริกซอยแบบนี้แล้วก็ใส่พริกป่นเข้าไปน้ำเนาะใส่ลงไปเลยจ้ะพริกป่นเนี่ยสองช้อนชาหมักพริกอันนี้ก็หาหกหน่วยแล้วล่ะใส่พริกป่นลงไปน้ำเพื่อเพื่อเพื่อความเผ็ดแซ่บจ้ะแล้วก็ขาดอีกอย่างหนึ่งบ่ได้น้ำปลานะคะน้ำปลาปลากระป๋องนี่แซ่บๆยี่ห้อนี้แซ่บดีจ้ะเป็นปลากระป๋องของนอร์เวย์เขาผลิตอยู่ไสนออันนี้เป็นผลิตอยู่นอร์เวย์จ้ะจะมีปลาอันไม่รู้สิบอกให้ฟังว่าสิมีปลาทูน่าในน้ำเกลือเด้อเขาผลิตจากประเทศไทยนะคะ produce e e pro product อัน produce in Thailand ว่าซั่นนี่เอามาใส่ใส่พริกป่นใส่อันพริกซอยลงไปแล้วก็เมนูง่ายๆเลยมื้อนี้ปลากระป๋องของเฮานะจ๊ะปลากระป๋องกระป๋องหนึ่งกะหนึ่งร้อยหกสิบกรัมนะจ๊ะใส่ลงไปอยากกินอีหยังแบบยำปลากระป๋องปลากระป๋องแบบนี้เอามาแกงใส่วุ้นเส้นก็แซ่บรู้สึกบอกว่าขั้นถือเสือถือผ้าซักบ่ออกจ้ะต้องระวังอันซอสมะเขือเทศซักยากใส่ลงไปสองกระป๋องเลยนี่ง่ายๆอยากกินอีหยังกะ ล้างมือก่อน อยากกินเมนูที่บ่ได้ยุ่งยากอิหยังมากมาย มีผักมีหยังก็ใส่ลงไปจ้ะ นี่ กระเทียมซอยแบบนี้ใส่ลงไป ต้นหอม ตะไคร้ อันใบมะกรูดซอย กะหล่ำ กะหล่ำปลี กะหล่ำปลีทั้งนี้ต้องเลือกเป็นกะหล่ำซัมเมอร์ ถ้าเป็นกะหล่ำยามหนาวอิหยังมันจะแข็งๆจ้ะ ก็ใส่ลงไป ต้นหอมซอย เอ้ย หัวหอม หัวหอม หอมหอม หอมใหญ่ หอมม่วง หรือว่าใส่เป็นหอมแดงแบบบ้านเฮาก็ได้ สะระแหน่เอาไว้ใส่ทีหลัง ใส่ลงไปนะจ๊ะ ง่ายๆมากมาย น้ำปลา ใส่น้ำปลาจักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วแม่นุชว่ามันน่าจะโอเค น้ำปลานะจ๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ขาดบ่ได้ ขาดบ่ได้เพื่อความเปรี้ยวนะคะนี่ มะนาว เพราะดิฉันเป็นคนเปรี้ยวค่ะ เหม็นเปรี้ยว <laughs> ใส่ลงไป บีบมะนาวลงไป มะนาวความเผ็ดความเปรี้ยวอิหยังกับชิมเอาตามชอบเนาะจ้ะ ก็แค่คลุกคลุกคุเลงคุเลง โอ้ยผมก็บ่ได้ติดขึ้น ขอโทษขออภัย กินผู้เดียวดอก <laughs> นี่จ้ะหน้าตาของเขาก็จะประมาณนี้เนาะ เมนูกะแค่คลุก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 เคล้าให้เข้ากัน แค่นี้ก็ อืม เรียบร้อย เว้าไปนำน้ำลายแตกไปนำยังว่าจ้ะนี่ ยำปลากระป๋องนอร์เวย์ ปลากระป๋องนอร์เวย์แซ่บๆได้เมนูว่า เมนูซื้อแบบนี้ละมา มันสิถูกกว่าปลากระป๋องแบบนั่นว่าละกระเด็นกระเด็นใส่เสื้อละซักบ่ออก นั่นได้มาละหนึ่งอีหลี มื้อนั้นนะใส่เสื้อขาวปลากระป๋องกระเด็นใส่จ้ะซักบ่ออก เรียบร้อยนะจ๊ะ นี่เราก็แค่คลุกๆไป นี่เป็นตาแซ่บบ่ ตบท้ายชิมก่อน ชิมซะก่อนจังเอาอันผักหอมอีโป้โห้ย กินกับข้าวสวยร้อนๆจ้ะแม่นุชว่ามันสิแซ่บดี อืม แซ่บสุด ข้าวกำลังร้อนๆ แม่สิบอกว่าปลากระป๋องแบบนี้คันเป็นคนนอร์เวย์เขาเจ้ากิน เขาเจ้าสิเอาทาขนมปัง แต่แต่ว่าแม่นุชน่ะ เอามายำแบบบ้านเฮาจั่งซี้ล่ะเนาะ ตบท้ายด้วยนี่ผักหอมอีโป้หรือว่าสะระแหน่จ้ะ แค่นี้ก็เรียบร้อย ได้หนึ่งเมนูสำหรับมื้อนี้แม่นุชกินคนเดียวเด้อสิ เดี๋ยวสิว่าเอาช้อนที่อัน อันเนี้ยชิมโลด เพราะว่าจั่งใดก็กินคนเดียวนี่ น่ากินบ่จ้ะ น่ากินบ่จ้ะ มาเด้อกินข้าว กะประมาณนี้แหละเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่มีอิหยังหลาย แม่นุชกะยำปลากระป๋องจากสไตล์ครัวคุณแม่ขาเนาะ มีอิหยังกะกินกินไปจากครัวต่างแดน เดี๋ยวสามีก็จะบินตอนสองทุ่มมานอนบ้านคืนหนึ่ง เพิ่นก็กลับไปเฮ็ดงานต่อ เพราะว่ามีงานด่วนมา เรือบางเทื่อมันก็ เสียกำหนดเวลาบ่ได้อิหยังจั่งซี้จ้ะแฟนแม่นุชน่ะสิ plan งานนู่นนี่นั่นก็บ่ได้ก็ยังว่าจ้ะสำหรับมื้อนี้ก็ประมาณนี้แหละเนาะจ้ะเอาปลากระป๋องมายำมาเมามาเว้าจั่งใดแม่นุชก็ฝากไว้สำหรับทางเพจคุณแม่ขานะคะบ่ขออิหยังหลายขอคลิปละหนึ่งแสนวิวก็พอพะนะ <laughs> เนาะจ้ะมาแล้วไหนๆแม่นุชก็ตั้งใจเฮ็ดคลิปแบบเต็มกำลังเนาะก็ฝากเพื่อนๆไว้เป็นกำลังใจให้แม่นุชเด้อจ้ะสำหรับทางเพจคุณแม่ขานะคะแล้วก็ทางช่องคุณแม่ขาชาแนลจังไดเพื่อนๆก็กด follow ให้แม่นุชเด้อก็คือที่บอกไปนั่นล่ะบ่ขอหลายขอคลิปละแสนวิวเวอร์แสนวิวก็พอจ้า <laughs> ว่าซั่นแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่องคุณแม่ขาคอมเมนต์ทิ้งไว้เนาะจ้ะเป็นกำลังใจให้แม่นุชเด้อแม่นุชก็หวังว่าเล็กๆน้อยๆอันนี้ล่ะมันสิสร้างรายได้ให้เฮาเนาะก็เฮ็ดไปเรื่อยๆมีความสุขกับการเฮ็ดคลิปจ้ะไปละเด้อบัดนี้นี่ๆมาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวไปแล้วจ้าสำหรับมื้อนี้ชีวิตเมียฝรั่งมันก็พอส่ำนี้ละจ้าไปละค่ะบาย